นี่ไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่ไหว อืม
<laughs> มาแล้วค่ะ
อ่ะ
น้ำส้มสดสดชื่นใจ รับรองนะคะว่าเดี๋ยวดื่มเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ตาจะสว่างเลยค่ะ <laughs> อะค่ะ นี่นะคะของคุณอาทิตย์ค่ะ
เดี๋ยวมีขอแก้วน้อยดีกว่าค่ะ
ผมครับ
อ๋อได้ค่ะอ๋อไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
อ้าว
เผอิญแก้วเนี้ยนะแก้วดื่มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ของคุณต้องแก้วนี้นะคะ
อ่าฮะ
อะไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ละค่ะ ดื่มเลยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ชนแก้วกันหน่อย หมดแก้ว
อืม โอเคค่ะ
ค่ะ
อืม น้าแก้วค่ะ
ดีไหมคะ ค่ะ
ทำไมวันนี้น้ำส้มหวานจังเลยคะน้าแก้วเติมน้ำเชื่อมเหรอคะ
อุ๊ยเปล่าเลยค่ะ อันนี้นะคะ น้ำส้มสดแท้ดรุณีนัมเบอร์วันยังไงล่ะคะ ค่ะ
งั้นวันนี้พอเท่านี้ดีกว่านะครับน้าแก้วที่เหลือไม่มีอะไรสำคัญแล้วครับ คุณนี่จะได้พักผ่อนด้วย
ว้า ไม่น่าง่วงนอนกันไวเลยนะคะ
อืม ทำไมล่ะคะ
ก็ <laughs> ดูสิคะนะพระจันทร์แจ่มแจ่มค่ะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสจริงๆ น่าจะอยู่ดูพระจันทร์กันสักนิดนึงนะคะ อันนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวน้องแก้วเก็บหมดเลยนะคะ สมุดบัญชีนี่นะคะ ค่ะ
สงสัยต้องดูซะหน่อยละ เดี๋ยวพระจันทร์จะน้อยใจ
ถ้างั้นนีไปด้วยนะคะ
เจ้าประคุณ ขอให้สำเร็จสักทีเถอะ
แม่ทำอะไรอยู่น่ะ
ออกมาทำไมล่ะเนี่ยฮะทำไมไม่รู้จักนอน
ก็มันไม่ง่วงนี่
ไม่ง่วงได้ยังไงถึงเวลายังไงก็ต้องนอนไปไปไปนอนกันเดี๋ยวนี้เลยไป
พรุ่งนี้เราจะไปกรุงเทพกันกี่โมงคะ
ก็ตามใจนีสิจ๊ะ
แหม อะไรอะไรก็ตามใจนีทั้งนั้นเลยนะคะ แล้ว ถ้านีบอกว่าให้ไปเดี๋ยวนี้เลยล่ะ
ก็ไปได้
งั้น ไปเดี๋ยวนี้
ใครที่มีความรักในใจก็จะรู้ว่ารักคือสิ่งที่ดี
จะไปไหนกันคะเนี่ย
จะไปไหนก็ตามใจน้องนีสิจ๊ะ
พระจันทร์สวยจังเลยนะคะ คิดถึงยายตุ่นจังเลย ยายตุ่นน่ะเขาชอบพระจันทร์ ไม่ว่าจะเป็นข้างขึ้นหรือว่าข้างแรม เขาชอบมันทั้งนั้นน่ะ ใครที่ได้อยู่ใกล้ยายตุ่น ก็ต้องมีความสุขกันทุกคน พี่อาทิตย์ว่า จริงไหมคะ
น้องนีว่าจริงไหมล่ะ
จริงอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะค่ะ จริงๆแล้วพี่เวย์เขาก็อยากรู้จักยายตุ่นเหมือนกันนะ แต่นีไม่ให้เขาพบกันหรอก
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่า นีรู้นะสิคะ ว่าถ้าสองคนนี้เขาได้เจอกัน พี่อาทิตย์ก็คงไม่มีวันได้พบกับยายตุ่น นี่ห่วงยายตุ่นไว้ให้พี่อาทิตย์คนเดียวนะ พี่อาทิตย์เห็นใจนีหรือเปล่าคะ
เห็นสิจ๊ะน้องรักของพี่ นี่
คะ
พี่อยากให้คนอื่นรักพี่มากกว่าตุล
อย่าใช่นะคะ นี่ห้ามไม่ให้พี่อาทิตย์ไปรักคนอื่น ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่จะโกรธพี่อาทิตย์ไปจนตายเลย นี่คงคิดถึงวิยดาละสิ
เปล่า
ถ้าอย่างนั้น พี่อาทิตย์คิดถึงใครล่ะคะ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่บอก นี่จะกัดให้จมูกแหว่งเลย
งั้นช่วยกัดพี่หน่อยเถอะ พี่อยากจมูกแหว่ง
พี่อาทิตย์คะ
ทีนี้รู้หรือยังอะ ว่าคนที่พี่รักอะ คือใคร น้องนี
ค่ะ
พี่รักน้องนี
ค่ะ พอกันเถอะ ขึ้นบ้านกันเถอะนะคะ เสื้อผ้าชื้นน้ำค้างไปหมดแล้วอะ
เดินไหวไหมจ๊ะ
ไหวค่ะ แต่ ขี้เกียจเดิน
งั้นพี่เดินแทน เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเสื้อให้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่เปลี่ยนของนี้เองได้
อย่าดื้อสิจ๊ะ ที่ตอนพี่ไม่สบายน้องนียังเปลี่ยนให้พี่เลย นะ
พี่อาทิตย์กลับไปที่ห้องนะคะ เดี๋ยวน้าแก้วตื่นมาเห็นแล้วนะ
น้าแก้วหลับเป็นตายไปแล้ว
พี่อาทิตย์กลับไปเถอะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายเดินทางไม่ไหวนะ นะคะไปเถอะนะ นะนี่ขอร้องนะคะ
พี่ขอนอนด้วยคนนะจ๊ะน้องนีพี่กลัวผีอ่ะ พี่คงนอนห้องนู้นคนเดียวไม่ไหวแล้ว ต่อไปเนี้ยไม่รู้พี่จะทำยังไงดีถึงจะนอนคนเดียวได้ พี่คงนอนคนเดียวไม่ได้แล้วล่ะน้องนี
กินเหล้าเมา
เอากินกินกิน
หยุดวันนี้เลยเว้ยฝนก็ไม่ตกฟ้าก็ไม่ร้องทำไมลุงแกงเผลอมาเลี้ยงเหล้าได้วะ
ใช่ หรือว่านักเก่งอะถูกหวย
เฮ้ยก็นักเก่งต้องรวยอะไรสักอย่างเฮ้ยหรือว่า แก้วต้องบอกรักมา
เอาละลามละลามละ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พวกเองนะไม่ต้องรู้ไม่ต้องเห็นอะไรทั้งนั้นมีปัญญากินกินเข้าไป ถ้าคือรู้มากกว่านี้นะไอ้สายตาลามกของพวกเองนะมันก็อดที่จะไปแอบดูเขาอีกไม่ได้
เฮ้ยไม่แล้วนักเก่งแล้วมีอะไรดีนะ แล้วพรุ่งนี้เก็บไว้ให้พวกเราดู เชื่อเลย
คนเดียวอ่ะคิด
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย คิดยังไงก็คิดไม่ออกไอ้ต๊อด
เฮ้ย ฮะ
ไอ้เอิง
ฮะ
คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าดาราคู่ไหนอ่ะเฮ้ยเอ็งรู้ป่าวะ
เดี๋ยว
ไอ้ในฐานะที่ข้ากินเหล้าน้อยสุดเลยนะ
รู้ไหม
เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ตายไม่ตายรู้แล้วรู้แล้ว
ใคร
ไปลุยลุย
เฮ้ย เฮ้ยอย่านะเว้ย
ใครวะใครวะใครวะ
อย่านะเว้ย
ใครวะ
โอ๊ย
เฮ้ย
บอกก่อน
ใครวะใครวะ
โอ๊ย ใคร
ใคร
ไอ้ต้อยกับนางจิ๋ว
ไอ้นี่
เฮ้ย
เมาแล้วเนี่ยเมาแล้ว
ใครนั่งอยู่นี่ใคร
ไง
ใคร ไอ้ตอนใช่ไหม
จ้า
ไม่ไปได้ไงก็นั่งกินเหล้าเองตั้งหัวค่ำแล้ว
ใช่
ฮะ
พวกเองนี่เมาแล้วเมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาว่าคู่นี้แน่นอนเลย
ใคร
นี่คู่นี้ นักเก่งกับนักแก้ว
ทะลึ่งทะลึ่งจริงๆเลยเนี่ย นี่พวกเองไม่ต้องพูดมากเลยมีปัญญากินกินเข้าไปเดี๋ยวถ้าไม่เมาเนี่ยเดี๋ยวข้าเลี้ยงอีกอ่ะไอ้ข้ามันคนไม่กินเหล้าก็ต้องเล่นน้ำเดี๋ยวละเว้ยเฮ้ย
เอาหน่อยหน่อยหน่อย
ไอ้ เจินเจิน
เธอนั้นแสนดี